ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Roblox นะครับ ใน map มีชื่อว่า Anime Hero Simulator นะครับทุกคน วันนี้เราก็เป็นอัปเดตที่ สิบ แล้วนะครับ แล้วส่วนเรื่องของอ่าอัปเดตที่ สิบ มีอะไรเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับทุกคนทุกคนน่าจะอ่ายังไม่รู้นะครับ ก็คือฮีโร่ระดับตำนานโบราณนะครับ ก็คือฮีโร่ระดับอ่าโบราณคือโหดกว่าตัวลับแน่นอนครับ คือตัวลับมันจะเป็นกรอบอ่าเป็นกรอบดำใช่ไหมครับ เป็นดำๆนะ แต่มันมีเป็นกรอบรุ้งนะครับ คือระดับโบราณก็คือระดับโหดกว่าลับแน่นอนครับทุกคน มันมีทั้งหมด สาม ด่านนะครับ ที่เอาเข้ามานะ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดให้พี่ด้วยนะครับ พี่จะไปทุก map อ่า Roblox เลยนะ อยากให้พี่ทำ map เกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คือไม่เกี่ยวกับ Roblox ก็ได้นะครับ ก็คือเกมอื่นก็ได้นะ ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าอยากให้พี่ไปเล่นเกมอะไร แล้วก็เล่น map อะไรนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องอัปเดตที่ สิบ ก็คือวันศุกร์นี้เขาไม่ได้อัปเดตด่านมานะครับ เพราะเขาอัปเดตด่านมาวันพุธแล้วนะ ก็คือด่านไอเนี่ยด่านมหาเวทผนึกมังกรนะครับ เขาเอาเข้ามาแล้ววันพุธนะครับ เขาเลยไม่ได้อัปเดตเข้ามาอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน อะไรเข้ามาใหม่ก็คือฮีโร่ระดับโบราณนั่นเองนะครับทุกคน มันเข้ามาทั้งหมด สาม ด่านนะครับ ก็คือด่านอิมนะครับ อันนี้คือพี่แปลเป็นไทยนะ ด่านอิม แล้วก็อาณาจักรมดนะครับ อาณาจักรมดนี่ อาณาจักรมด แล้วก็ด่านโลกมังกรนะครับ มีแค่สามด่านนะครับ มีแค่สามด่าน ก็ดูง่ายๆ คือกดที่กระเป๋าดัชนีนะครับ ไปโลกมังกรครับ นี่นะโลกมังกร แล้วข้างล่างเห็นไหม เป็นกรอบรุ้งทุกคน อันเนี้ยโหดกว่าตัวลับแน่นอนครับ แล้วก็เห็นไหมไอ้พวกด่านอื่นไม่มีนะ เพราะเขายังไม่เอาเข้ามานะครับทุกคนเห็นไหมอ่า สมมติด่าน อ่า ด่านนี้ ด่านมหาเวทผนึกมังกร เออ อันนี้ยังไม่เข้ามานะครับ แต่ด่านอิมเข้ามาแล้วนะ เห็นไหม เป็นกรอบรุ้งแล้วครับ แล้วก็ อ่า ด่านมดก็เข้ามานะครับ โอ้ เป็นอะไรที่อยากรู้มากเลย แต่ด่านอ่า แต่ด่านอิม พี่พอรู้แล้วว่ามัน damage เท่าไหร่นะทุกคน ก็ด่านอันนี้ อ่า ระดับโบราณโหดกว่าตัวลับนะครับ ก็คือ ห้าสิบห้า นะครับ คูณ ห้าสิบห้า นะ ไอตัวนี้ปกติคูณเท่าไหร่วะจำไม่ได้นะครับ แต่ตัวโบราณก็คือโหดกว่าตัวลับคูณที่ ห้าสิบห้า แล้วก็มันต้องมีหิน หินอยู่แล้วแหละ หินอาอัพนะ เดี๋ยวไปดูด่านนี้ดิ หินอัพน่าจะ โหดน่าดูอ่ะพี่มองว่าน่าจะเอาแบบของสีดำมาเยอะแน่นอนเลย โอ้ใช้เจ็ดอันก็อ่าพอพอได้ป่ะทุกคนเหมือนเขาปรับใหม่หรือเปล่าวะตอนแรกอันนี้มันห้าสิบป่ะ เหมือนเขาปรับใหม่นะทุกคน ใช่ป่ะ ถ้าพี่จะไม่ผิดนะเหมือนเขาปรับใหม่นะครับอันนี้เหมือนเขาปรับใหม่ด้วยแหละทุกคน นั่นแหละครับก็อัปเดตสิบก็มีประมาณนี้เท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูโค้ดดีว่าอ่าโค้ดไหนใส่ได้บ้างนะทุกคนเพราะพี่เข้ามาดูแล้วเฮ้ยได้แล้วทุกคนอ่าได้โค้ดหนึ่งอันแล้ว โอเคได้โค้ดแล้วทุกคนได้แค่สองโค้ดอะได้แค่สองโค้ดเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดข้างใต้คลิปให้ละกันโอเคป้าทุกคนเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดให้ใต้คลิปแล้วกันก็อ่าก็ลองไปกรอกกันได้ครับมีมีประมาณหกเจ็ดมีประมาณเจ็ดโค้ดนะครับมีประมาณเจ็ดโค้ดนะก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะทุกคนอยากให้ทำคลิป map อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะคือช่วงนี้พี่ไม่ได้ stream นะเพราะพี่ต้องทำการบ้านเพราะมันใกล้สอบแล้วแหละใกล้สอบวิไลแล้วทุกคนมันต้องตามการบ้านนะคือโปรจงโปรเจกต์เยอะมากนะครับมหาลัยนะครับทุกคนมันไม่เหมือนมัธยมนะแบบมหาลัยก็คือแบบ ทำเอกสารเอกสารงานกงงานกลุ่มเยอะมากนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับก็ขอโทษด้วยนะที่พี่ไม่ได้ stream นะครับแต่พี่ก็จะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับก็วันนี้บ๊ายบายครับ see you ครับบ๊ายบาย
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. แต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Let me get you off my life, sweetheart, do you know?